ได้
เอา ฉันมัวแต่ถ่ายฉันลืมไป
อะไรหาเร็ว
เอ้าฉันหาริวบ่พอ ฉันหาเธอบ่พอพร้อม ฉันหาเธอสองคนไม่เจอ
ไปยัง
หรือฉันใส่แว่นตาดำเกินไป
พี่จ๋า เห็นป้ายหลังคาสีฟ้าไหมพี่อ่าเดี๋ยวยืนรอตรงนั้นก่อนนะเดี๋ยวผมเดินไปเดี๋ยวผมไปรับข้างหน้าก่อน
โอ้ สุดซอยจริง
ได้ครับ ต้องรับนะครับพี่ไม่รับเขายื่นตรงที่ผมดูนะ
<laughs> สุดซอยจริง เออ อ๋อเขาแพไอ้นี่เขาอยู่ตรงนี้รีสอร์ทเขาอยู่ตรงนี้
มาได้เลยนะครับ ที่ไม่ใช่รถบัสมีไหมครับยกมือให้ผมหน่อย ที่ไม่ใช่นะอ่ะของพี่กี่คนเลย ของพี่สาวเพื่อนลูกเพื่อนมาแล้วเนาะโอเคโอเคพี่มองหาเพื่อนแล้วกันพี่เดินไปด้านหน้าก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราเราค่อยเดินหลังแล้วก็มามองหาเพื่อนนะครับ เออไม่เต็มตรงนี้ไม่เต็ม
ขึ้นเหรอ
เปิดฟังเพื่ออะไรวะ
นั่นแหละขอบคุณมากครับ อ่าโอเคอันนี้คือทั้งหมดรถบัสหมดเลยใช่ไหม อ่าถ้าใช่โอเคมาได้เลยครับนั่นแหละพี่ทยอยไปแพ้นู้นก่อนด้วยเดี๋ยวแพ้ไม่ได้จมซะก่อนทยอยไปด้านนู้นก่อนเลยขอบคุณมากๆนะครับ อ่าโอเค มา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 เรียนเชิญได้เลยพี่ใครเป็นคนปิดท้ายครับสำหรับลูกค้าปลายตะวัน อ๋อโอเคอ่ะพี่ลงได้เลย ไม่มีอ่ะพี่ลงก่อนได้เลย อ่ะ
อ๋อเขาไปพร้อมกัน
เออเราไม่อันนี้เลยแต่ว่าแต่ไม่อีชวนมันบอกว่าอยู่อยู่อยู่ในเรือเขาขายอยู่ แต่เราก็เซ็นเอา
นี่เชือกเลยสีส้มบน
เอาอ่ะ มันสีฟ้ามันอยู่หม่องไหนวะ
สีส้มพุ่น พุ่นสีส้ม